ฮัลโหลสวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ โอ้ผู้บ่าวแต่ ผู้บ่าวบ้านได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นมาอันเฮ็ด เฮ็ดกินมาเนี่ยเฮ็ดกินเก่งเด้อ ผู้บ่าว อยู่บ้านได้เนาะ
โอ้ยอยาท่าแขกบ้านบ้านคุณเพชรบ้านคุณเพชร
เออบ้านคุณเป็ด
เมืองหินบูนแขวงคำม่วน
ได้เมนูหยังเนาะเฮ็ดกินมาเนี่ย
ส้มตำแล้วเนาะ
โอ้ส้มตำตะแขกเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ใส่ลายแสบหลายเพิ่นว่า
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่าวิธีการ
ใส่หน่อย
ตำบักหุ่งบ้านเฮาเนาะ
บ่แซ่บเด้
เพิ่นสิตำบักหุ่งโชว์กินมันนะกินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
อ้าวมึงน่าน้ำ
วิธีตำบักหุ่งตำแบบบ้านเฮาอะแหละพ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวตาแขกเฮ็ดกินเก่งใครอยากได้ เป็นลูกเป็นผัวกะ ติดเชิญติดต่อได้เนาะติดต่อทางใดเนี่ย
อืม
นะ
บุยเบอร์ว่ะ หาเบอร์ยังบ่พออยู่ ขอให้โสดไปก่อน
แสดงว่าเคยเป็นพ่อค้าเก่ามาก่อนได้เนาะ บ่
เคยเฮ็ดกินธรรมดาเฮานี่เด้
ในยังอันนี้
เป็นนัว
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เออใส่หลายพรมหล่น
อ่า ได้
<coughs> มื้อนี้อาหารแลงเนาะมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เริ่มรีวิวเขาเลย
เดี๋ยวเอาบ่วงจะบาทก่อนแป๊บนึง
อ่าชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน หลังจากเลิกงานเลิก การมากับ หาแนวอยู่แนวกิน บางคง บางคงก็เก็บเอาใช้นอนเนี่ยเนาะ
คือต้นมันหมดเนาะ
ปลูก ปลูกเอง
มีเป็น ปลูกเองเนาะ ปลูกเองเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าตัวเต็มเต็มโขก <coughs> เป็นตาแซ่บตรงเนี้ยพ่อแม่พี่นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เห็นแต่น้ำลายไหลว่ะ แสดงว่าโอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่กุ้มแล้วเฮ็ดกินเป็นน่ะ
อย่างใด ประสบการณ์ยังน้อยอยู่
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บปะนะ
จางว่ะ
ป้าโตตาแซ่บเป็นตาแซ่บแล้ว <coughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยได้พ่อแม่พี่น้องเลย
คักเข้าไปแล้ว
แซ่บบ่
อืม แซ่บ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 
ยกโป้ให้นะ น่ะ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเฮ็ดเองเนาะ
แซ่บตัวบ่แซ่บสิกินบ่
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ จะจวดจาดฟาดบึ้ม กินอยู่ริมไฮ่ริมหน้าแหละพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเลิก
ตามเองกินเอง
หลังจากเลิก
ขายได้ทั่วราชอาณาจักรดิ
หลังจากเลิกการเลิกงานมากครับ
อ่ากินข้าว
เมื่อย
กินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแนวเฮ็ด
เบิ่งแน่นะ
หากิน ภาษาบ้านนอกเฮาเนาะ
อาหารแรงพอนะอ่ะ
เอ้ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
จวด จวดจาดฟาดบึ้ม มากินข้าวนำกันสู่ทุกคนพ่อแม่พี่น้อง
ตักกล้อง
บ่มีหวังตั้งกล้องบาด
เป็นยังวะ
จับเอานี่ล่ะ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อบางแน่พ่อ
โอ้ย ยูทูบเบอร์ยังไหนหาบ่ตั้งกล้องก็บ่ได้
ยูทูบเบอร์ยังจนอยู่ตอนนี้
ตายแล้วยูทูบเบอร์กำลังจนเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพ่อ มือใหม่
บ่าวสอน Family ครับ
มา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 กินน้ำกันพ่อแม่
มาพี่น้องกินข้าวเด้อ
อาหารแรงมาเนี่ยก็มี ตำบักหุ่งแล้วก็ อบกระดูกซี่โครง อืม
อ่ะมาพี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน
มาเด้อมาเด้อ สุขุทุกคน
ว้าย ยอดเลยว่ะ
อ่ะอ้ำอ้ำป้าต
อือหือ
สุดยอด ป้าตพูดนะ เป็นตาแซ่บไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ มักกะทิน
อืม
บ่าวแต่แกกินเขาขนาดกินยังรอคนนะ
อืม แซ่บแซ่บว่ะ โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีดิ
อ้าตัว
อืม
กินอยู่ตรงไห่ตรงหน้าคือเก่าเนาะ
อ่ะพี่น้องเอ้ย อืม
เห็นแล้วน้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า แซ่บอีหลีว่ะ
จะได้กินข้าวกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้เด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย จากบ่าวตาแขก